สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ฟังแล้วอาจสะเทือนใจนิดหนึ่ง แต่เป็นประโยชน์มากทำไมบางคนดูไม่รวยเลย แต่จริงๆ แล้วเขามั่งคั่งมาก และทำไมบางคนดูรวยมาก แต่เครียดเรื่องเงินตลอด หัวข้อวันนี้คือ ดูธรรมดา แต่รวยจริง วิธีหยุดวิ่งแข่งภาพลักษณ์ แล้วเริ่มสะสมความมั่งคั่ง ก่อนเริ่มผมอยากบอกว่า คลิปนี้ไม่ได้มาให้คุณรู้สึกผิด ไม่ได้มาด่าว่าห้ามซื้อความสุข แต่จะชวนคุณเปลี่ยนมุมมองแบบใจดี เพื่อให้เงินทำงานเพื่อคุณ มากกว่าคุณทำงานเพื่อเงิน โอเคครับ ไปกัน ช่วงที่ 1 รวยกับดูรวย ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ประโยคนึงที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ ความรวยคือสิ่งที่คุณเห็น ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณไม่เห็น ความรวยที่คนเห็นคือ รถ เสื้อ นาฬิกา ร้านอาหาร ทริปเที่ยว มันคือการแสดงผล แต่ความมั่งคั่งที่คนไม่เห็นคือ เงินสำรอง หนี้น้อย สินทรัพย์ที่งอกได้ แผนเกษียณที่ชัด และความสงบใจเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน หลายคนไม่ได้อยากรวย หลายคนแค่อยากไม่กังวลเรื่องเงินอีกแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของรวยเงียบ ช่วงที่ 2 กับดักที่ทำให้เราดูรวย แต่ไม่รวยจริง กับดักใหญ่ของคนทำงานคือ เงินเดือนเข้าแล้วรู้สึกว่าควรให้รางวัลตัวเอง ซึ่งไม่ผิดเลยนะครับ แต่ที่ผิดคือ เราให้รางวัลตัวเองด้วยภาระระยะยาว เช่น ผ่อนของหลายชิ้นพร้อมกัน รถที่กินงบทุกเดือน บัตรเครดิตที่ไม่เคยปิดเต็ม แล้วพอฉุกเฉินทีต้องกู้ ความน่ากลัวของกับดักนี้คือมันไม่ได้พังทันที มันพังแบบค่อยๆรั่ว จนวันหนึ่งคุณหันกลับมาแล้วถามว่าทำไมทำงานมาหลายปี เงินยังไม่ไปไหนเลย ข่าวดีคือมันแก้ได้ และมันเริ่มจากนิสัยเล็กๆ เหมือนกัน ช่วงที่ 3 10 วิธีคิดรวยเงียบที่ทำได้จริง ไม่ต้องเป็นคนสวิสก็ทำได้ ข้อ 1 ซื้ออิสระก่อนซื้อภาพลักษณ์ คนที่รวยเงียบมักถามตัวเองว่า เงินก้อนนี้ซื้ออะไรให้ชีวิตดีขึ้นจริง ไม่ใช่ดีขึ้นในสายตาคนอื่น แต่ดีขึ้นในชีวิตจริง เช่น ซื้อเวลาทำให้ไม่ต้องทำโอทีทุกครั้ง ซื้อความปลอดภัย เงินสำรอง ซื้อโอกาส เรียนทักษะ หรือลงทุนระยะยาว ถ้าคุณซื้อสิ่งที่ให้อิสระ คุณจะรู้สึกรวยขึ้น แม้ยังไม่โชว์อะไรเลย ข้อ 2 ใช้เงินแบบเงียบ แต่สม่ำเสมอ ระบบอัตโนมัติ คนรวยเงียบไม่ได้เก่งกว่า เขาแค่มีระบบมากกว่า ระบบพื้นฐานที่สุดคือ เงินเดือนเข้า ออมหรือลงทุนก่อน ค่อยใช้ เริ่มแค่ 5%ก็ได้นะครับ ถ้าไหวค่อยเพิ่มเป็น 10%แล้วปล่อยให้ระบบทำงาน แทนความฮึด เพราะแรงฮึดหมดได้ แต่ระบบพาเราไปต่อได้ ข้อ 3 หนี้บริโภคคือศัตรูเงียบที่สุด ผ่อนเล็กๆ หลายอย่าง มันเหมือนถูกมัดมือทีละเส้น สุดท้ายขยับตัวไม่ได้ กติกาที่ช่วยมากคือ ถ้าซื้อแล้วทำให้อนาคตตึง ให้ชะลอ โดยเฉพาะของที่หมดค่าเร็ว และไม่เพิ่มรายได้ คุณไม่ต้องเลิกซื้อของที่ชอบนะครับ แค่ต้องไม่ซื้อด้วยตัวคุณในอนาคตเป็นคนจ่ายดอกแทน ข้อ 4 คนรวยเงียบให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายคงที่ ค่าใช้จ่ายคงที่คือค่าใช้จ่ายที่หนีไม่ได้ เช่น ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ประกัน ค่าเช่า ค่าบัตร คนรวยเงียบมักทำให้ภาระคงที่ต่ำ เพราะมันทำให้ชีวิตมีพื้นที่หายใจ และทำให้ออมหรือลงทุนได้จริง ไม่ต้องสุดโต่งครับ แค่ลดภาระคงที่ลงนิดเดียว คุณจะรู้สึกว่าเงินเดือนพอขึ้นทันที ข้อ 5 ซื้อคุณภาพไม่ซื้อจำนวน หนึ่งในนิสัยที่ผมชอบมากของคนที่มั่งคั่งจริง คือเขาซื้อของแบบใช้ลาว และไม่ซื้อของซ้ำเพราะเบื่อเร็ว เช่น รองเท้าดีหนึ่งคู่ที่ใช้ได้นาน ดีกว่าซื้อ3คู่แล้วพังทุกคู่ เสื้อที่ใส่ได้หลายโอกาส ดีกว่าซื้อเพราะโปร คนรวยเงียบไม่ได้งก เขาแค่แพ้ของน้อยลง และชนะความคุ้มค่ามากขึ้น ข้อ 6 เขาไม่แข่งขันไลฟ์สไตล์กับใคร การแข่งขันที่แพงที่สุด คือการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย คือแข่งว่าใครดูดีกว่า ใครอัปเดตกว่า ใครไปก่อน คนรวยเงียบมักถามตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้เพื่อชีวิตฉัน หรือเพื่อให้คนอื่นเห็น แค่นี้ก็หยุดการใช้เงินแบบหลุดตัวตนได้เยอะมาก ข้อ 7 มีเงินสำรอง เท่ากับมีอำนาจต่อรองกับชีวิต เงินสำรองฉุกเฉินไม่ทำให้คุณรวยเร็ว แต่มันทำให้คุณไม่พังง่ายเวลาโลกสั่น เริ่มจากเป้าหมาย 1 เดือนก่อน แล้วค่อยไป 3 เดือน สุดท้าย ถ้าชีวิตคุณมีภาระมาก ค่อยขยับเป็น 6 เดือน เงินสำรองคือความสงบที่ซื้อได้ และเป็นความสงบที่คุ้มมาก ข้อ 8 ลงทุนแบบช้าๆ แต่ชัวร์ๆ ไม่ต้องเป็นสายเสี่ยง คนรวยเงียบจำนวนมากไม่ได้รวยจากท่ามหัศจรรย์ แต่รวยจากความสม่ำเสมอ ลงทุนระยะยาว กระจายความเสี่ยง ไม่ตื่นเต้นกับข่าวทุกวัน ไม่ขายเพราะกลัว ไม่ซื้อเพราะ FOMO เขาไม่ได้ชนะตลาดทุกปี แต่เขาชนะอารมณ์ของตัวเองได้บ่อยกว่า ข้อ 9 ให้ความสำคัญกับทักษะมากกว่าทิปเล็กๆ ทิปประหยัดช่วยได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนเกมคือรายได้เพิ่ม และรายได้เพิ่มมาจากทักษะ เลือกหนึ่งทักษะที่ตลาดต้องการ เช่น สื่อสารหรือ Present Excel หรือข้อมูล ตัดต่อ เขียน AI Tools ภาษา ฝึกวันละ 20 นาที ไม่ต้องเก่งใน 7 วัน แต่ถ้าทำ 6 เดือน คุณจะเป็นคนละคน ยิ้มนะครับ คนรวยเงียบคือคนที่อัปเกรดตัวเองเงียบๆ ข้อ 10 เขาให้เงินทำงาน ก่อนที่จะให้ความอยากทำงานแทนเขา คำนี้ฟังดูใหญ่ แต่จริงๆ เริ่มเล็กมาก แค่ทำให้เงินทุกเดือนมีภารกิจ เช่น 10%ไปอนาคต 5%ไปเงินสำรอง 5%ไปความสุข ที่เหลือใช้ชีวิต พอเงินมีภารกิจ คุณจะหยุดใช้เงินตามอารมณ์ได้มากขึ้น และอนาคตจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นเอง ช่วงที่ 4 แบบฝึกหัด 7 วัน รวยเงียบที่ทำได้จริงสำหรับคนไทย โอเคครับ ถ้าคุณอยากเริ่มทันที นี่คือแผน 7 วันแบบไม่ทรมานตัวเอง วันหนึ่ง ดู statement ย้อนหลัง 30 วัน แล้ววงเงินรั่ว 3 อย่าง วัน 2 ยกเลิกหรือลด 1 อย่าง ที่ไม่คุ้ม สมาชิกหรือ Delivery หรือโปรที่เผลอกด วัน 3 ตั้งโอนอัตโนมัติ อนาคต 5%ทันทีที่เงินเดือนเข้า วัน 4 ตั้งเป้าหมายเงินสำรอง 1 เดือน เริ่มวันละ 50 หรือ 100 ก็ได้ วัน 5 ทำรายการหนี้หรือผ่อนทั้งหมด แล้วตั้งเพดานไม่สร้างหนี้ใหม่ 30 วัน วัน 6 เลือกทักษะ 1 อย่าง ฝึก 20 นาที แค่นี้พอ วัน 7 เขียนประโยคเดียวว่า ฉันอยากรวยเพื่ออะไร แล้วติดไว้ที่โต๊ะ รวยเงียบไม่ต้องรอปีหน้า มันเริ่มได้จากสัปดาห์นี้ ปิดท้าย คุณไม่ต้องดูรวยเพื่อจะมีชีวิตที่ดี ผมอยากทิ้งท้ายด้วยประโยคนี้ครับ คนที่มั่งคั่งจริง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เขาพิสูจน์กับตัวเองว่า เขาคุมชีวิตได้ เขามีทางเลือก เขาไม่พังง่ายเวลาโลกสั่น ยิ้มนะครับ ถ้าวันนี้คุณเลือกได้แค่หนึ่งอย่าง ขอให้เลือกระบบเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้ เพราะความมั่งคั่งไม่ได้ชนะด้วยก้าวใหญ่ มันชนะด้วยก้าวเล็กที่ทำทุกเดือน ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามไว้ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณอยากเริ่มรวยเงียบด้วยข้อไหนก่อน แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ